สวัสดีครับ อ่า มื้อนี้หลังจะออกพรรษาเมื่อวานนี้
สองตัวแล้วเบ้าเลย สองตัวแล้ว
สิพามาเบิ่งเพิ่นตึกสะดุ้งหรือยกยอครับ มื้อนี้ละฝนตกพร้อมเผื่อปลาขึ้น อยู่ลำน้ำพุงครับ บ้านดงชน ตำบลดงชน อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับ นี่เลยลำน้ำพุงครับ นี่คือสะพานข้ามลำน้ำพุงครับ นี่คือลำน้ำพุงครับ มาเบิ่งเพิ่นตึกสะดุ้งมื้อนี้เพิ่นสิได้อยู่บ่ เพิ่นว่าเพิ่นหากะลงมายอหาได้สองโตแล้วปลาหัวแข็ง ยายติ๋มละอันเนี้ย เพิ่นก็หาประจำอยู่นี่ล่ะ ตึกอยู่ประจำอยู่นี่ <coughs> ถ้าเบิ่งเพิ่นสิได้อยู่บ่อืมบ่ได้ซ้ำอืมเดี๋ยวถ้าเบิ่งเพิ่นต่อ อันนี้คือลำน้ำพุง น้ำกะสิลงมาจากพุนละเขื่อนน้ำพุงภูพานพุนละ ไหลผ่านเตางอยลงมา ผ่านบ้านทำไฮกุดจิกลอละโมงกุดแข่โพนปอหูดงชน บ้านแม่หนองแคนดอนยางแล้วก็สิไหลลงสู่หนองหาน เบิ่งดูสิได้บ่บ่แม่นยอถี่โพดบ่
โยไวโหดเนาะ
<laughs>
โยไวหลายเอาโต๊ะมานั่งก่อน นี่แล้วก็ปวดขาเลยฮึนั่งสบายตึกสะดุ้งก็ได้
อืมถ้าสุขภาพเจ้าไข้แม่นบ่เดี๋ยวนี้
เฮ้ย ไข้แน่อยู่
บ่ได้เป็นแนวใดหาแม่นบ่
ไม่ได้วินหรอไม่ค่อยได้วิน
<coughs> อืม อืม
ก็เอาก็ปวดกระต้นกระโตก็ธรรมดาล่ะมันจะ
อืม
เฒ่าแล้วเนาะ
เจ้าอยากอ้วนขึ้นกว่าเก่าได้นี่เนาะ แม่นบ่ คือเด้
เออไข้อยู่
ไข่เจ้าไข่ขึ้นกว่าเก่าอยู่ อืม
เฒ่าแล้วเขาก็ งานเขาก็เที่ยวไป ลงเลย
มีบ่ มีบ่ อ้าว ยังบ่มี ถ้าเบิ่งต่อไป ปกติปลาก็สิมีหลายอยู่ครับ <coughs> มื้อเช้ามื้อแลงเพิ่นก็สิมาหากินอยู่นี่ ปลาปากก็ได้ ปลาหัวแข็งก็ได้ ปลาหัวแข็ง หากจักบ้านอื่นเขาสิเอิ้นปลาหยังดอก น้ำก็บ่ได้เลิกเริ่มแห้งแล้วประมาณสักบ่เกินเอวนี่แหละจึงบ่ได้ ตลอดลำห้วยนี่ก็สิมีสะดุ้งเพิ่นเฮ็ดฮ้านตึกพอไผพอมัน จองของไผของมันไว้แต่ก็บ่ได้ฟิกว่าไผสิต้องที่ไผที่มันไผมาเจอว่างหม้องใดก็สามารถตึกได้คือเก่าคนลงวัดหลายอยู่บ่วานนี่
เช้านี้
อ๋อมื้อเช้านี่บ่
อืม
บ่แม่นวานนี่บ่
วานนี้เช้านี้วานนี่เนาะ
เออวานนี่พู้นแหละ
ลงอยู่พอสมควรอยู่
ติอืมๆ
เล็กน้อยก็มาเต็มนึง
อืม
เล็กน้อยนักเรียนครูพามาเต็ม
ครูเกณฑ์มาแล้วก็เป็นกิจกรรมหั้นนะอืม
อืม เล็กน้อยก็
เข้าพรรษาออกพรรษา
ขนมถ้วยไผถ้วยมันได้
อืม
ใส่ชุดขาวหมดเขาก็
อืมอืมอืมห่านได้บ่บ่ได้ซ้ำ
ไม่เห็นเลย
อืมยาคูล่ะเหลือแค่สองหั่นบ่
<coughs> ทำอยู่ผู้เดียวซะ
อืม
พอเก่งแล้วก็
ปัดตาดกวาดวีเด็กอะ
ลงมาจากวัดก็ได้เด้
หึเราเราเฒ่าแฮงเนาะ
อืมก็อยู่แต่ในห้องนะเราก็ดี
หกหกในห้องเพิ่นฮะ
อืมหกบ่
หกหันเจ้าไปสั่งยาไปสั่งยายอยู่ มีแต่ของกินนะบัดนี้
เออ
ข้าวต้มข้าวนมไปสั่งยายเบิดในพื้นห้องอะนะ
อันยายในห้องอะนะ
แม่นเคยเคยอันแบบขอเปิดประตูเบิ่งหั้นนะ
กินอยู่หันเหี่ยวอยู่หันบ่อันเทียมเว้า
ติ
เหี่ยวก็ยังอยู่ในหัน
อืม
กระโทนต้องไปได้ไปเทให้ลาวเทเองเอาแม่นบ่
เป็นพิสังจังบ่ให้ลามาอยู่ทางใกล้ห้องน้ำพู้นเนาะ
อืม
กุฏิใกล้ห้องน้ำพู้น
เพราะว่าเราไปได้ก็ได้
อืม โอ้บ่ได้
สองสองตัวก็แล้วเลยแล้ว
หลายบาทแล้วบ่ได้ เบิ่งสิพามาเบิ่งนะพี่อันแน่อันนี้ก็สะดุ้งเพิ่นคือกันนี่บ่มีแต่สะดุ้งล่ะพู้
สองตัวแล้วแล้วเลย
บ่ได้เป็นวินบ่
<laughs>
โอ้ โอ้เพิ่นสิได้อยู่บ่อันนะฮะ
แต่มันแดดมันอย่างพูดเท่านี้
ฮ่านได้แล้วโพจักโตฮะ
น่ะ มาเป็นหมู่ได้
อืม โตหักบ่อยากใหญ่แม่นบ่ ใหญ่ติ
จะตัวว่าตัวเดียวว่า น่ะ ปลาหมูได้
เอาขังไว้ก้อยมื้ออื่นเนี่ยเด้อ
แต่ที่ได้ละหองบดแดงมาแล้วก็ก้อยปลาได้จักปลาอยู่ใส่
ถ้าแล้วเอาขังไว้เอาตัวสดๆไปก้อย
ก็ได้สองตัว
ฮ่านบ่ได้บาดนี้ มื้ออื่นก็สิได้กินก้อยปลา
นี่แต่ใบไผ่เบาเอ้ย
กินก้อยปลาหัวแข็งมื้ออื่น
ใบไผ่สมาลาย
ยามนี่ล่ะว่ามันหล่นฮะเนาะ
เขาวน ใจมาแต่ทางเทิงเบิด
อืม
ไหลมันก็ไหลลงมา
เบิ่งเด้อบาดนี้เพิ่นสิได้อยู่บ่
พุ่น บ่อนอยู่พุ่น
ติ
อืม
บ่แม่นบ่อนขังมันน้อยโพดบ่อันนี้
โอ้ยยามน้ำมามันบ่ได้อยู่ได้
ติอ๋อแม่นบ่ มันสิพัดไปหั่นเนาะ
น้ำมาไปเบิดแล้ว ฟังน้อยนี่นี่ละ มองไปแดนกระตึกโดน
ติ
แต่สะพาน
แต่ลุงก๊อกเราบ่ได้มาแล้วแม่นบ่
แต่เก้าฝนตกเศร้าเรามามือแล้วไปใส่
ติ
อืม
นี่ ลำน้ำพุง แหล่งอาหารอุดมสมบูรณ์ ของชาวบ้านดงชน มามาเบิ่งต่อดูสิได้บ่ ฟึบ วืดบ่ได้ซ้ำ อ่าถ้าเบิ่งเพิ่นอีกจักบาทหนึ่งเบิ่งดู
มองเขา กัดด่างเขาบุญได้เขาวานแห่ได้
จักแล้วบ่ได้ขึ้นไปเบิ่งว่างใด ติ
แม่น้องนายยายทมนี่
อ๋ออืมว่างโค้งๆนะ
วาน กระถมก็ว่าได้แท้
ติ
บาทละร้อยก็ได้เพราะว่า
อหลีบ่
เออ คุณโต๊ะกันนี่เขาสิได้เลย
อืม
ไปกัดทางนายยายทมอีกไป
อ้าวเบิ่งอีกบาทนี้เบิ่งดูนี่ จืบมา บ่ได้อืม บ่ได้ก็ยาเพิ่นมีขังไว้แล้วมื้ออื่นสิได้กินก้อยปลาอยู่ มาเด้อไผสิมากินก้อยปลานำกันมื้ออื่น เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ